สวัสดีครับพ่อค้าแม่ค้า ลาซาด้า ทุกคนนะครับผมสำหรับคนที่ขายใหม่ๆนะครับบางทียังไม่รู้ว่าสินค้าที่เราขายไปแล้วเนี่ยถูกหัก ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมมีวิธีการเช็คดูคร่าวๆนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยมันจะได้กำไรเท่าไหร่และถูกค่าหักค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่าขนส่งไปเท่าไหร่นะครับ สำหรับวิธีการง่ายๆนะฮะเราก็มาดูที่ เอ่อถ้าเป็นเวอร์ชันมือถือนะครับก็เข้ามาดูที่แอปนะครับผมของ ลาซาด้า นะครับ แล้วคลิกเข้ามาที่คำสั่งซื้อนะครับ สำหรับ เวอร์ชั่นใหม่นะฮะมันก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้รู้สึกจะยังไม่เรียบร้อยหรือเปล่านะครับแต่ของในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย มันจะยังไม่สามารถเช็คได้นะฮะ เราก็ไปเลือกที่เวอร์ชันเก่านะครับเขาจะมีให้นะฮะคลิกเลื่อนไปนะฮะที่เสร็จสิ้นนะครับจะเป็นรายการสินค้าที่ถูกจัดส่งแล้วและได้รับเงินแล้วเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับก็จะมีรายละเอียดของสินค้าและผู้รับนะครับ เราก็เลื่อนไปที่ข้างล่างนะฮะที่ transaction information นะครับ มันจะมีขึ้นเป็นราคาสินค้านะครับ อันนี้คือราคาที่เรา ได้นะครับแล้วก็จะมีหักค่า payment fee ไปเจ็ดบาทสี่สิบเก้าสตางค์นะฮะแต่ละสินค้าจะไม่เหมือนกันนะครับ shipping fee ตัวนี้เป็นสินค้า อ่า ก็ประมาณแปดร้อยกรัมนะถูกหักไปที่ยี่สิบเจ็ดบาทเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้คร่าวๆแล้วนะครับว่า ลาซาด้า หัก เราไป สามสิบสี่บาทสี่สิบเก้าสตางค์ อันนี้คือต้นทุนของเรานะครับอย่างตัวนี้เราได้กลับคืนมา สามร้อยสิบห้าบาทนะครับก็ไปหักเป็นหักจากต้นทุนค่าแพ็คแล้วก็ค่าสินค้าของเราอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เข้ามาดูกันง่ายๆนะฮะ ก็สรุปอีกครั้งนะครับก็คือเราเข้ามาที่แอปของ ลาซาด้า นะฮะแล้วก็ เลือกเข้ามาที่คำสั่งซื้อนะครับแล้วก็เข้ามาที่เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เข้ามาเลือกที่รายการสินค้าที่เราอยากจะดูนะครับมาดูที่หัวข้อ transaction information นะครับก็จะมีรายละเอียดคำสั่งซื้อเข้ามานะฮะซึ่งที่จริงแล้วแต่ละพื้นที่ค่าส่งหรือว่าค่าธรรมเนียมต่างๆก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับผม อ่าหวังว่าคลิปนี้นะครับอาจจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับแล้วก็ใครมีความรู้อะไรนะครับก็สามารถ ส่งไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นความรู้ซึ่งเป็นการต่อยอด แบ่งปันให้คนอื่นๆแล้วก็เกิดการเรียนรู้ ของพวกเราร่วมกันนะครับผมไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ